สวัสดีค่ะ สวัสดีในยามเช้า สวัสดีชาวมี่อัพทุกท่านเลยนะที่เข้ามาติดตามรับฟังข่าวสาร เมื่อวันก่อนมี่ได้รายงานไปว่าคุณไมค์ระยองได้เคลื่อนไหวหลังจากที่ได้ห่างหายไปนาน จาก Facebook มีการโพสต์ในครั้งสุดท้ายในวันที่คุณบุ้งทะลุวังได้เสียชีวิตก็คือวันที่ 15 พฤษภาคม แล้วหลังจากนั้นก็มีข่าวกระพือขึ้นมาว่าคุณไมค์ระยองไม่ได้ไปตามนัดที่ศาล ดังนั้นจึงเป็นเอกฉันท์ว่าคุณไมค์ระยองน่าจะไม่ได้อยู่ในเมืองไทย น่าจะลี้ภัยออกไปที่ต่างประเทศแล้ว ทีนี้มันก็มีข่าวตามมาเมื่อเร็วๆนี้นะมีสลิม หรือว่ามีการปั่นกระแสด้วยจากคนที่ลี้ภัยที่อยู่ในนิวซีแลนด์นะคะ ก็ปั่นกระแสว่าคุณไมค์ระยองนั้นไปลี้ภัยที่นิวซีแลนด์แล้วก็เขาจะไปรับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่น่าจะใช่ สิ่งที่เขาลือกันตามมานะคะ ว่าคุณไมค์ระยองน่าจะไปมีชีวิตใหม่ที่ฝรั่งเศส แต่พอมีคนเขาเข้าไปคอมเมนต์นะคะ หลังจากที่คุณไมค์ระยองได้เคลื่อนไหวทางด้าน Facebook ว่าขออวยพรให้ไมค์ระยอง มีชีวิตที่ดีขึ้น ทำการทำงานเร่งที่จะเรียนภาษานะ ที่นั่นสวัสดิการดี เพราะว่าตัวคนที่โพสต์เนี่ย ก็อยู่ในฝรั่งเศสด้วย ดังนั้นเขาก็เลยอวยพรนะคะว่าให้คุณไมค์ระยองนั้นเร่งที่จะเติบโตในประเทศฝรั่งเศสต่อไป แต่ว่าคุณไมค์ระยองก็มาดับฝันนะคะ โดยมาบอกว่าอย่าไปเชื่อข่าวลือ ก็คือคล้ายๆว่าพยายามที่จะบอกว่าอย่าลือกันต่อไป ผมเนี่ยไม่ได้อยู่ในฝรั่งเศสนะอะไรแบบนี้นะคะ ดังนั้นตอนนี้คนก็เลยถกเถียงกันว่าสรุปแล้วคุณไมค์ระยองอยู่ที่ไหน แต่ก็มีความน่าจะเป็นไปได้มากที่สุดว่าน่าจะไปอยู่ที่ฝรั่งเศสนะ เพราะตอนนี้ หลังจากที่ใครเดินทางออกไปเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะมุ่งตรงไปที่ฝรั่งเศส อาจจะเป็นไปได้ว่ามีความง่ายก็ได้นะ มีความง่ายที่จะสามารถยื่นเรื่องเป็นผู้ลี้ภัยก็อาจจะเป็นไปได้นะ ตอนนี้ในโซนยุโรปเนี่ยจะมีความ ฮิตมากเลย ไม่ว่าจะเป็นเยอรมนีนะคะ ฝรั่งเศสแล้วก็มีแคนาดาด้วยนะที่เขาจะโอบอุ้มผู้ลี้ภัย อันนี้ก็คงจะต้องมารอความชัดเจนกันต่อไปเนาะว่าตกลงแล้วคุณไมค์ระยองจะไปมีชีวิตที่ดีขึ้นในประเทศอะไรรวมทั้งทางคุณเพนกวินด้วยนะ ซึ่งคุณเพนกวินยังไม่ได้มีความเคลื่อนไหวแต่อย่างใด แต่ก็หวังใจว่านะคะ จะได้รับการโอบอุ้มจากทางประเทศยุโรป คุณไม้ระยองได้โพสต์นะในวันที่ 26 สิงหาคมกลับมานะคะแล้วบอกว่าจงถกเถียงเพื่อปกป้องหลักการมิใช่บุคคลก็คือตอนนี้ก็มีความร้อนแรงในเรื่องของการเมืองเนาะตั้งแต่ช่วงของการเปลี่ยนผ่านนายกรัฐมนตรีเรียกว่าเดือนสิงหาคมเนี่ยเป็นอะไรที่ร้อนแรงมากนะจนกระทั่งถึงบัดนี้เลยก็ยังไม่เคยได้สงบจิตสงบใจเลยในโลกการเมือง ยังคงมีการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนาหูนะหลายๆฝ่ายเลยทั้งพรรคการเมืองทั้งประชาชนทั้งคดี 112 ทั้งนักกิจกรรมโอ้โหงานนี้ตีกันวุ่นวายเลยแล้วก็มีการย้ายขั้วเปลี่ยนข้างมีทั้งงูเห่านักกิจกรรมมีทั้งงูเห่าสส โอ้โหตอนนี้วุ่นวายกันไปหมดเลยรวมทั้งนักวิชาการด้วยนะ ดังนั้นเนี่ยใครที่เข้ามารับฟังคลิปนี้นะคะอย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นของการลี้ภัยของคุณไม้ระยองหรือว่าทางคุณเพนกวินด้วยนะถือว่ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน แล้วหลังจากนั้นนะคุณไม้ระยองก็ได้หายไปแล้วก็กลับมาแสดงความคิดเห็นอีกครั้งหนึ่งในวันที่ 29 สิงหาคม การพูดถึงคนเสื้อแดงในรุ่นของผมอาจจะโดนตำหนิว่าเป็นการห้อยโหนถึงการต่อสู้แต่การสดุดีถึงวีรบุรุษคนเสื้อแดงนั้นเป็นเรื่องที่จำเป็นอย่างยิ่งที่ควรกระทำไม่ว่าจะเป็นยุคสมัยใด ขอสดุดี 99 ร่างอันไร้วิญญาณของผู้ต่อสู้กับเผด็จการก็คือที่ผ่านมานะคะ ก็มีพวกสลิ่มเนี่ยแหละเขาเอาไปด่า ว่าโอ้โหนี่ปากยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมตอนที่มันเกิดการสูญเสียเนี่ยอยู่ที่ไหนพอเข้ามาในโลกการเมืองแค่แป๊บเดียวเท่านั้นเองห้อยโหนโจรทะยานไปกับเรื่องของคนเสื้อแดงหาว่าด้อมส้มมาอิงแอบเอาเรื่องราวการต่อสู้ของคนเสื้อแดงไปแอบอ้างอะไรแบบนี้ก็เนี่ยแหละค่ะเป็นเรื่องที่วุ่นวายกันในโลกการเมืองแม้กระทั่งปัจจุบันนี้นะคะก็นางแบกก็มีสาดสีอะไรกันนะคะวิวาทะกันในเรื่องของคนเสื้อแดงเนี่ยแหละมาเมื่อ3วันที่ผ่านมานะคะคุณไม้ระยองก็ได้เคลื่อนไหวโดยโพสต์ภาพตัวเองแล้วก็มีการคุยกับเพื่อนนะด้วยภาษาที่เขาเรียกกันว่าอะไรภาษาคุกใช่ไหมเอ่ยภาษาคุกนะซึ่งเราก็แปลไม่ออกหรอกก็มีคนเขาก็บอกมาเหมือนกันนะคะว่ามันแปลว่าอะไรแต่มี่ก็ไม่ได้จำเนาะก็อันนี้ก็ละไว้ในฐานที่เข้าใจกันละกันว่าเขาก็ออกมาแซวเล่นกับเพื่อน ต่อมานะคะเมื่อ2ชั่วโมงที่ผ่านมาคุณไม้ระยองได้เคลื่อนไหวครั้งหนึ่งบอกขอใช้พื้นที่นี้เพื่อบันทึกถึงเรื่องราวของชีวิต และอาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครอีกหลายคนเลยครับ เมื่อเราได้พูดถึงความสำเร็จ สิ่งที่คนส่วนใหญ่มักจะนึกถึงก็คือผลลัพธ์สุดท้าย ความสำเร็จที่เห็นได้อย่างชัดเจน ความสำเร็จที่เป็นรูปธรรม ความสำเร็จที่สามารถจับต้องได้ แต่สิ่งที่มักจะถูกมองข้ามไปก็คือ เราจะต้องเผชิญกับสิ่งใดบ้างตลอดเส้นทางที่เราจะต้องผ่านมาก่อนหน้านั้น หลายครั้ง ความสำเร็จถูกมองว่าเป็นเรื่องที่ง่าย เป็นเพียงแค่การเดินไปตามเส้นทางที่ได้กำหนดเอาไว้ แต่ในความเป็นจริง ความสำเร็จมักจะถูกปูด้วยอุปสรรค และความท้าทายที่จะต้องฝ่าฟัน เราอาจจะต้องไปเจอกับความล้มเหลวหลายครั้ง ความผิดหวังที่ทำให้เรานั้นต้องเริ่มต้นใหม่ การที่จะต้องตัดสินใจในสถานการณ์ที่ยากลำบาก และความกังวลที่เกิดขึ้นตลอดเส้นทาง แต่ทั้งหมดนี้ก็คือส่วนหนึ่งของระยะทาง ที่ทำให้เรานั้นได้เติบโต และเรียนรู้จากประสบการณ์ ในแต่ละอุปสรรคที่เราได้ผ่านพ้น เราจะได้เรียนรู้ที่จะเป็นคนที่เข้มแข็งขึ้น มีความอดทนมากขึ้น และมีความมุ่งมั่นที่มีเป้าหมายอย่างชัดเจน ดังนั้นความสำเร็จไม่ใช่แค่สิ่งที่เรามองเห็นในปลายทาง แต่มันคือทุกสิ่งที่เราผ่านมาทุกความพยายามที่เราใส่ลงไป ทุกความเจ็บปวดที่เราต้องเผชิญ และทุกบทเรียนที่เราได้เรียนรู้กับมัน ความสำเร็จที่แท้จริงนั้น มันไม่ใช่เป็นเพียงแค่เรื่องของการที่จะทำอย่างไรให้ไปถึงเป้าหมาย แต่มันคือระหว่างทางของการเดินทาง ที่จะทำให้ตัวเรานั้นกลายเป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้นมากกว่าเดิม รอยเท้าที่ยาวไกล เมื่อมองกลับไปบ่งบอกได้ในผลงาน บางรอยอาจจะมีชำรุด เพราะสะดุดจุดกวากหนาม ฟันฝ่าเพื่ออนาคตที่งดงาม เก็บเป็นนิยามแห่งความภูมิใจ บันทึกณวันที่ 5 กันยายน ปีพ.ศ. 2567 ภานุพงศ์มณีวงศ์หรือว่าภานุพงศ์จากนอก ไม้ระยอง เข้าไปดูใต้โพสต์นะ ก็จะมีพวกบรรดาแฟนคลับทั้งหลายเข้าไปให้กำลังใจ ขอให้ไม้นั้นมีความอดทนไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคที่เข้ามา ความศรัทธาอุดมการณ์ที่ดีงามต้องเจริญงอกงามค่ะ แม่เชื่ออย่างนั้น ขอให้ไม้ดูแลตัวเองดีๆ ยังรักแล้วก็เข้าใจศรัทธาในน้องเสมอ ไม่เคยลืมเลยนักต่อสู้อีกหนึ่งคนในหลายๆคนที่เสียสละ ก้าวต่อไปอย่างเข้มแข็ง ขอให้น้องประสบความสำเร็จดั่งที่ตั้งใจไว้ มีความสุขกับทางสายใหม่ สู้ไปด้วยกันให้กำลังใจนะคะ แค่ใจสู้ไม่ท้อถอย เราก็สำเร็จเราก็ชนะแล้ว ดูแลตัวเองให้ดี ก้าวต่อไปข้างหน้าอย่าหวั่นไหว อาจจะท้อบ้าง เหนื่อยบ้าง ขอให้เข้มแข็งอดทน ส่งกำลังใจให้ในเส้นทางชีวิตใหม่ เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่งดงามผ่านอุปสรรคทั้งหมดนะคะ ขอให้ทุกอย่างเป็นไปอย่างราบรื่น ปลอดภัย กราบหัวใจดวงน้อยๆ สู้ไปด้วยกัน เป็นกำลังใจให้เสมอครับ น้องมีโอกาสแล้วได้ลี้ภัยขอให้ประสบความสำเร็จนะ นี่ก็คือส่วนหนึ่งนะคะที่มีเพื่อนๆมาให้กำลังใจ แต่แน่นอนนะคะว่าคนที่ด่าก็มี รวมทั้งคนที่รู้สึกน้อยอกน้อยใจก็มี เพราะว่าในโลกของการต่อสู้เนี่ยเราก็เห็นได้อย่างชัดเจนนะคะว่ามันมีจังหวะจะโคน บางครั้งการที่คนพวกนี้หมายถึงพวกไมค์ระยองหรือว่าเพนกวินที่เขาได้รับการตัดสินในช่วงหลังมันก็อาจจะมีเวลาให้ได้หาทางหนีทีไล่ ซึ่งเราเข้าใจนะว่าในส่วนของคุณไมค์ระยองกับคุณเพนกวินเนี่ยตอนแรกเนี่ยเขาไม่ได้กะว่าจะหนีนะเขาคิดว่าความยุติธรรมมันยังคงมีไงเหมือนที่ทนายอานนท์ได้พูดว่าถ้าเกิดเราวิพากษ์วิจารณ์ด้วยความสุจริตเพื่อความมั่นคงสถาพรมันไม่ผิดกฎหมายซึ่งตัวบทกฎหมายมันระบุเอาไว้แบบนั้นโดยที่ว่าไม่มีใครคาดคิดมาก่อนว่าในการวิพากษ์วิจารณ์ที่เป็นไปตามตัวบทกฎหมายมันจะไม่สามารถทำได้ในส่วนของภายใต้ผู้พิพากษาในปัจจุบันนี้ซึ่งที่ผ่านมามันไม่เคยมีการวิพากษ์วิจารณ์แบบนี้ไงแต่ในตัวบทกฎหมายเนี่ยมีระบุเอาไว้ว่าถ้าเกิดเป็นเพื่อเป็นส่วนรวมหรือว่าเพื่อด้วยความสุจริตไม่ได้มุ่งมา่ปรารถนาที่จะไปทำร้าย ก็จะสามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้แต่ว่าพอมันมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้เหมือนที่ทนายอานนท์เนี่ยน่าจะเป็นคดีแรกของการตัดสินแล้วทำให้เห็นชัดเลยว่ากฎหมายนั้นมันไม่ได้อยู่ข้างประชาธิปไตยและคุณก็ไม่ได้รับอนุญาตให้ทำด้วยดังนั้นทนายอานนท์จึงน่าเป็นคดีแรกที่ทำให้ นักกิจกรรมเนี่ยเริ่มที่จะมองเห็นแล้วว่าเขาไม่ได้ตัดสินตามตัวบทกฎหมายดังนั้นเมื่อการเวลามันผ่านไปยิ่งแน่ชัดเลยว่า ทนายอานนท์น่าจะเป็นการพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าอยู่ไปมันก็ไร้ความหมายเพราะว่าศาลนั้นจะตัดสินเพื่อ รักษาเอาไว้ซึ่งพระเกียรติยศของพระมหากษัตริย์ก็คือคุณไม่สามารถที่จะไปวิพากษ์วิจารณ์ได้จะสุจริตหรือไม่สุจริตจะถูกต้องหรือไม่ถูกต้องจะเป็นข้อเท็จจริงหรือเปล่าเราไม่สนศาลจะไม่รับฟังข้อเท็จจริงศาลไม่ต้องการให้คุณพิสูจน์แต่ศาลต้องการที่จะกำราบให้คุณนั้นปิดปาก คุณไม่จำเป็นต้องพูด จะเป็นเรื่องจริงคุณก็ไม่จำเป็นต้องพูด เพราะกฎหมายไทยมองว่าพระมหากษัตริย์นั้นสูงสุด จะไม่สามารถลงมาเป็น topic ให้พวกคุณพูดคุยได้นี่ก็คือเป็นสิ่งที่ประจักษ์ ดังนั้นทำให้ทุกคนก็มองว่า ถ้าการที่ยังอยู่สู้คดีต่อเนี่ยคือผิดแน่นอน ผิดในความหมายของศาลนะ เพราะศาลเขาตีความหมายว่าการกระทำแบบนี้ไม่สามารถทำได้ ก็เลยทำให้เขาต้องขยับขยาย แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็อาจจะมีความน้อยเนื้อต่ำใจ เราต้องยอมรับนะว่าคนที่ยังคงอยู่เนี่ยอาจจะตั้งหลักไม่ทัน คืออย่างในเคสของทางเพนกวินที่ไปเนี่ยเราเข้าใจว่าเขาน่าจะเหมือนเป็นเหตุการณ์เฉพาะหน้า บางคนอาจจะบอกหนีเถอะ เพราะถ้าไม่หนีนี่คือเพนกวินนี่เท่าไหร่ 400 กว่าปีหรือยังไงที่ตอนนั้นมีการแซวกันเล่นนะ แล้ว ในการเนี้ยมันเหมือนกับว่ามันต้องกระทำอย่าง รอบคอบสุขุมที่สุด ดังนั้นก็อาจจะไม่ได้มีการชักชวนกันเนาะ ต่างคนก็ต่างหาทางเอาตัวรอด ทีนี้มันก็เลยเป็นในลักษณะแบบเนี้ยที่บางคนก็อาจจะเหวอว่าอ้าวหนีไปแล้วหรืออะไรประมาณนี้ทำให้สลิ่มเอาไปเล่นกันนะว่ามีการทอดทิ้งกันไหนบอกว่าเพื่อนไม่ทิ้งกัน แต่ว่า พอเรื่องราวมันออกมาแบบนี้มี่ก็อยากจะออกมาอธิบายไงว่าจริงๆแล้วเขาไม่ได้อยากจะหนีหรอก แต่สาเหตุที่หนีก็คือมันประจักษ์แล้วไงว่าถึงแม้ว่าคุณจะอยู่สู้เพื่อที่จะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองมันก็ไร้ความหมาย เพราะเขาจะตัดสินโดยที่ว่าเขามองว่าคุณไม่สามารถที่จะพูดเรื่องของพระมหากษัตริย์ได้ นี่ก็คือเป็นสิ่งที่ทำให้ทุกคนนั้นยอมจำนนว่าสู้ไปมันก็ไม่ชนะอยู่ดี ดังนั้นก็เลยออกไปแสวงหาหนทางใหม่ดีกว่า ก็เลยทำให้คุณเพนกวินเอ่ยหรือว่าทางคุณไม้ระยองนั้นคิดว่าไปตายเอาดาบหน้าเถอะ ดังนั้นทำให้คนที่ยังอยู่ก็อาจจะมีความรู้สึกว่าอ้าว แล้วยังไงดี อันนี้มันก็เลยทำให้คนที่ยังเหลืออยู่ก็อาจจะมีความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ เพราะว่าหลังจากนี้มันคงจะยากที่จะไม่ได้รับการประกันตัว เพราะที่ผ่านมาก็มีการตัดสินในคดีของบาสนะคะ ที่ทำให้คดีเพิ่มมากขึ้น ไม่ได้รับการประกันตัวรวมทั้งคุณทิวากรก็คงจะไม่ได้รับการประกันตัวรวมทั้งคนอื่นๆด้วยนะ แม้กระทั่งป้านาบ้านโป่งที่ออกมาด่าอหต.แค่นั้นก็มีการพิพากษา 6 เดือนกับอีก 10 วันปรับกับอีก 1,000 บาท แล้วก็น่าจะมีการตัดสินในเช้านี้นะคะ ถ้าศาลตัดสินว่าไม่รอลงอาญา นั่นหมายถึงว่าป้านาต้องเข้าไปติดในคุกนะคะ ประมาณ 6 เดือนอีก 10 วัน นี่คือน่าจะเป็นการบันทึกประวัติศาสตร์ว่า เนี่ย คำว่าอหต.นะคะ ไปถึงประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยคือเป็นโทษที่ร้ายแรงที่ไม่สามารถให้อภัยได้ แล้วก็ไม่เชื่อว่านะคะ การตัดสินในคดีของป้านาเนี่ยมันเป็นการสังเวย ประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะในตำแหน่งขององคมนตรี เพราะตอนนี้เขาเป็นองคมนตรีแล้วเขาเป็นผู้แทนพระองค์ซึ่งมีความขลังเป็นอย่างมาก ดังนั้นเขาจะปล่อยผ่านไม่ได้ คือเขาไม่ได้เป็นเพียงแค่อดีตนายกรัฐมนตรี แต่อย่าลืมนะคะว่าตอนนี้เขาเป็นองคมนตรีแล้วทำให้เขามีเกียรติยศมากขึ้นไปอีก นี่ก็คือความเคลื่อนไหวทั้งหมดนะคะที่เราสรุปมาเป็นข่าวสั้นๆให้ทุกคนได้รับฟังกัน เพราะฉะนั้นเพื่อนๆได้รับฟังแล้วอย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็นในประเด็นนี้ แล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับมี่ด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ